โอเค สวัสดีน้องๆทั้งสองคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับพี่โก้ครับ สวัสดีพี่เข็มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นยังไงบ้างตะกี้ได้ฟังเรื่องราวของ Matter งามวงวานจากพี่เข็ม
โอ้โห อย่างที่พี่โก้บอกเลย คือคอนโดที่อยู่ตอนนี้คือแบบอยากโยนทิ้งเลยอยากมาอยู่ทาวน์โฮมเลยอ่ะ
ใช่ไหม เรารู้สึกแบบเราอยากได้
ใช่
space มากขึ้นไหม
ใช่ครับผมรู้สึกว่าทุกวันนี้คือถ้าผมพูดตรงๆคือรู้สึกว่า
ใช่ครับ ไม่พอ
อยู่ไม่ได้ครับตอนเนี้ย
ใช่
คือตอนนี้มันไม่พอจริงๆครับแบบพอเรามาเห็นแบบคอนเซปต์เขาแล้วแบบโอ้โหมีแต่อะไรที่แบบมันกระตุ้นเราแบบสะกิดสกายแบบเฮ้ยโหน่าสนใจอะแต่ละ
อืม
type คือแบบโหอันนี้แบบแค่ type S แบบผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆสำหรับอันนี้แล้วอันนี้แบบคิดถึงที่บ้านเลยว่าโหฉันจะเอาสิ่งนี้มาอยู่ฉันเอาสิ่งนี้มาอยู่แบบผมคิดภาพประมวลไปเรื่อยๆ
เราเห็นภาพ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าขอสักคนละหนึ่ง feature ที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆของ Matter ได้ไหมฮะ
จริงๆสำหรับอันนี้แล้วก่อนแล้วกันไอ้ที่ล่าสุดเมื่อกี้เลยในนี้รู้สึกว่าที่ชอบที่สุดเลยนะรู้สึกว่าคือการที่ได้ใช้วัสดุธรรมชาติ
อ๋อนี่ไงเราเป็นตัวแทนเด็ก
อ่านี่คือเหมือนแบบ
Gen Z
ใช่ใช่ใช่ครับได้ใช้วัสดุธรรมชาติหรือว่าอะไรที่มันไปรีไซเคิลได้แล้วอย่างที่พี่เขาบอกคือแบบ carbon footprint แบบใช้แบบต่ำไหมครับแล้วมันเหมือนแบบเรามันเป็นวัสดุที่มิตรภาพต่อโลกอะไรเงี้ยเออแล้วก็อันนี้ก็ชอบที่
ครับ
ถ้าเป็นอันนี้ออกแบบเองกันอยากณตอนนี้ที่ปัญหาที่เจอคืออยากเก็บของได้เยอะแล้วทางคอนเซ็ปต์เขาแบบเหมือนมีใส่ใจเรื่องการแบบห้องเก็บของหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้แบบอันนี้ก็จะออกแบบให้แบบมีที่เก็บตุ๊กตามากๆเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันแบบ
อืม อ๋อเราสะสมหรือเปล่า
กินที่อยู่แล้วครับใช่ใช่ใช่เลยครับอืม
สกายนะครับ
ผมรู้สึกว่าspace ต่างๆมันค่อนข้างแบบฟรีสไตล์อะ
อืม
เราแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำได้เลย อย่างที่พี่เข็มบอกไปว่าแบบชั้นล่างนี่เขาก็แบบมีมุมบาริสต้า
อืม อืม
ไปชงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
เรามีไหมเราชงไหมไลฟ์สไตล์ปกติเรา
คืออยู่คอนโดอะ
กาแฟหรือชาเขียวหรืออะไรอย่างนี้
อยู่คอนโดอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าถ้า move มาที่ Matter งามวงวานผมว่า
อ่า
จะแบบมีความ creativity ต่างๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย
อาชีพใหม่อาจจะงอกได้
ใช่ครับหรือแบบชั้นสองอย่างเงี้ยตรงที่บอกว่าเป็น painting room เงี้ยของเราก็อาจจะเป็นทำเป็นห้องเล่นเกม
ครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
หรือว่าเป็น สตูดิโอไว้ถ่าย TikTok อะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้
เผื่อถ่ายงานถ่ายอะไร
ไว้ไลฟ์ไว้อะไรต่างๆ
ใช่สำหรับเด็กเด็กในยุคสมัย gen ใหม่ครับใช่
ใช่ครับพอยุค Gen Z นี่คือแบบ TikToker YouTuber อะไรนี่คือมืดฟ้ามัวดินมากเยอะมาก
จริง เออแล้วถ้าถามถึงปกติไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคนเนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ยมุมไหนเป็นมุมที่เป็นมุมโปรดแล้วเราแบบใช้บ่อยที่สุด
จริงๆอันนี้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวห้อง living room เนี่ยเหรอครับหรือว่าห้องคือเราอาจจะแบบอย่างนี้อาจจะเป็นชอบเกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ไปดูบ้านตัวอย่างเมื่อกี้รู้สึกว่าชอบเลยห้องหนึ่งครับชอบแบบว่าเพราะเหมือนมันเป็นมุมที่แบบทั้งได้ทำงานแล้วก็มุมได้เราแบบได้ relax ได้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
สกาย ครับ
ของผมจะเป็นliving room ครับ living room อันดับหนึ่งแล้วก็ห้องนอนอันดับสองแต่ที่ชอบคือ
อืม
เหมือนแบบ เราสามารถแบบว่า add on แบบว่าความเขียวไปได้อะใส่ต้นไม้ไปตรงไหนก็ได้อย่างแบบ
อ่า
อ่า
ระเบียงก็สามารถใส่ได้หรือแบบถ้า type ใหญ่สุดก็มีสวนข้างๆได้อย่างเงี้ยครับ
อืม พอมีพื้นที่สีเขียวแล้วมันแบบมันฮีลใจเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกไหมมันทำให้เรารู้สึกแบบ
โล่งมากขึ้น
เออนะอ่ะก็เดี๋ยวเนี่ยให้ทั้งสองคนพูดถึงแบบ Matter งามวงวานหน่อยเชิญชวนหน่อยใครที่ดูอยู่ในไลฟ์ตอนนี้เห็นบอกว่าต้องรีบด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่า
คนให้ความสนใจเยอะมาก
กระแสตอบรับดีมากๆเออลองเชิญชวนสักนิดหนึ่ง
ครับก็ฝากMatter งามวงวานนะครับก็เป็นโครงการพรีเมียมทาวน์โฮม3ชั้นโครงการแรกของ
ครับ อืม
SC Asset เลย
ครับ
คือต้องบอกว่าเอาจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบหาพื้นที่หาบ้านหาทาวน์โฮมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็เลยรู้สึกว่าพื้นที่นี้แบบตอบโจทย์มากแล้วก็พอเป็น SC Asset ก็มั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลยเพราะว่า
28ต้องมานะ
ต้อง28ต้องมาละ
<laughs>
จองล่วงหน้าได้ไหมไม่ได้ต้อง 28พร้อมกันนะ
ไม่รู้ดิ เออพร้อมกันพร้อมกัน
ครับก็จริงๆไปดูหลายโครงการของ SC Asset มากแล้วแบบว่ามั่นใจในเรื่องของความพรีเมียมความปลอดภัยทนทานแข็งแรงรวมไปถึงแบบ service หลังการขายก็คือแบบไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนๆอยู่ทั้งแบบ บุรวาดเจนทรีอะไรเงี้ยครับแบบว่าสบายมากทุกคนแบบว่า
ครับ
ตอบว่าดีเยี่ยม ครับ
อืมนานี้ฝากถึงคนที่สนใจสักนิดนึง
จริงๆอันนี้ก็อย่างที่สกายบอกเลย ถ้าอันดับแรกเรานึกถึงก็เป็นของบริษัทเราก็จะดูแล้วก็เป็น SC Asset เราก็สบายใจละอะไรเงี้ยครับก็ จริงๆอย่างแบบถ้าก็อยากให้มาดูนะนี่ว่า ตอนเนี้ยณตอนนี้นะถ้าจะบอกให้มาดูอาจจะไม่ทันแบบอยากให้รีบมาจองเลยดีกว่า
มาจองเลยไม่ต้องดูแล้ว
ใช่
สกายนานิดูให้เรียบร้อยแล้ว confirm แล้วว่าดี
ใช่ ถ้ามัวแต่ดูไม่ทันละ
เออ
รีบมาจองเลยดีกว่าพอจองปุ๊บแบบคุณได้มีสิทธิ์อยู่ก่อนได้มีสิทธิ์เลือกแปลงก่อนมีสิทธิ์แบบโอ้โหอันนี้ว่าเราจะตอบโจทย์แบบคนในยุคปัจจุบันนี้ด้วยใช่ครับ
ครับผม อย่าลืมนะครับไม่ต้องดูแล้วนะครับมาจองเลยนะทุกคนโอเคอ่ะแล้วช่วงนี้เร็วๆนี้มีผลงานอะไรให้พวกเราได้ติดตามบ้างครับ
ครับ
อ่า ครับ
ครับก็
ก็มีซีรีส์ครับ
อ่า
ครับซีรีส์ชื่อว่า Motel Love นะครับก็ อยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละ part ของสกายก็จะชื่อตอนว่าแม่ไม้มวยรำนะครับ
ครับ ครับของอันนี้ก็จะเป็นพระบิดาแกสิ
บิดาอะไรนะ
อันนี้ พระบิดา
พระบิดาแกสิ
มันจะมีจุดจุดจุดเว้นวรรคนิดนึง
อ๋อ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าพูดภาษาบ้านๆก็คือ
มันจะ feel อะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยอาจจะ
เอาเหรอ อ๋อบ้านบ้าน
ใช่ต้องไปรอดูในเนื้อเรื่องไปดูในเนื้อเรื่องว่าจะเป็นอะไรประมาณไหนใช่ครับ
ก็คืออยู่ในจักรวาลเดียวกัน
เรียกว่าอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันแต่ว่าคนละแบบไม่ได้มา
อ่า
คนละเรื่องคนละ part
คนละ part คนละ part ใช่คนละ
อ๋อ
story
ครับแต่เดี๋ยวก็มีอีกเรื่องหนึ่งตอนปลายปีจะเปิด
โอเค
ครับ
กล้อง ชื่อว่า O The Series ครับ
ครับ
อ๋อโอ้โหงานเยอะเลยอย่างนี้ต้องอุดหนุน
ใช่
SC Asset ซะหน่อย
อ่า
เออถ้าจองทัน
โอเค
แมเทอร์นะ
<laughs>
ได้เลย
ซันเลย์ไหม
ได้โอ้เดี๋ยวนะ
พี่โก้บอกจะซื้อซันเลย์ในเมื่อกี้
ตะกี้ผม ได้ยินราคาผมทรุดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็หวังว่า จะมีคนรู้จักผมที่ซื้อแล้วผมจะได้ไปเยือนก็พอแล้ว อะไรอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้มีโชว์พิเศษด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องๆสองคนไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ครับครับ ได้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้สกายนานิครับผม
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมีถ่ายรูปก่อนเนาะ ได้เลย เดี๋ยวเชิญ พี่เขมนะครับ แล้วก็สกายและนานินะครับ เตรียมกล้องของคุณให้พร้อมนะครับ และนี่คือ Special Show จาก Sky นานิครับผม
นาทีแบบนี้ที่หายใจไม่ทัน มันมีอาการประมาณว่าหวั่นไหวหวั่นไหว รู้ในหัวใจมันเป็นยังไงบอกไม่ถูก เหมือนว่าโลกทั้งใบจะไม่มีใครมีแค่ แล้วอยากจีบคุณเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใครแย่งไป You so hot you so hot เอาแต่รอมันก็คงจะสายไม่ว่าใครได้มองตาคุณก็คงทำให้ใจวุ่นวาย จีบได้ไหมชอบคุณได้หรือเปล่ายังไม่มีใครช่วยกล่าวคุณน่ะทำให้แทบหยุดหายใจ Baby จีบได้ไหมชอบคุณได้หรือเปล่ายังไม่มีใครช่วยกล่าวคุณน่ะทำให้แทบหยุดหายใจ Baby
เสียงปรบมือดังๆให้สกายนานิอีกหนึ่งครั้งครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และนี่นะครับคือความพิเศษของ Matter งามวงวานนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมนะครับ ใครที่ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะครับ #SC Asset #MatterbySCAssetxSkyNani นะครับ #Matter และ #PremiumTownHome สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ แน่นอนว่าทาง SC นะครับจะยังคงมุ่งมั่นมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าคนพิเศษตั้งใจทำทุกอย่างนะครับ โดยเอาความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆที่มาร่วมงานเปิดงานของพวกเราอย่าง Matter งามวงวานในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณจริงๆในบริษัทในนามของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ